สูตรนี้เหมาะสำหรับคนผมหงอกแล้วก็ผมไม่แข็งแรงนะคะ ก็จะมีน้ำซาวข้าว มะกรูด ขิง ใบน้อยหน่า ดอกอัญชัน นี่คือเราจะเอาน้ำดอกอัญชันมาแช่ แช่ข้าว แต่จริงๆมันเป็นข้าวเหนียว อันนี้จะไปทำสาโทก็เลยเอามาแช่ แล้วก็ใช้ ใช้น้ำ เราก็ไปล้างขิง มะกรูด ใบน้อยหน่า แล้วก็ดอกอัญชัน อันนี้คือเราจะเพิ่มเข้าไป เพราะว่า ไปเก็บมาใหม่ๆ มันได้มาอีก ก็เลยว่าจะเพิ่มเข้าไปมันจะได้เข้มๆ มะกรูดก็ดีต่อหนังศีรษะ ทำให้ผมแข็งแรง ส่วนขิงก็ทำให้ ผมหยุดการหลุดร่วงอะค่ะ คือร่วงน้อยลง ส่วนใบน้อยหน่ากับใบ ฝรั่ง จริงๆถ้าเราไม่มีใบน้อยหน่าเราใช้ใบฝรั่งได้ คนที่มีปัญหาพวกรังแคพวกคันศีรษะเนี่ยใช้ได้ พอเราหั่นครบแล้วนะคะ เราก็เอามาต้ม ต้มประมาณครึ่งชั่วโมง เห็นเยอะๆเนี่ย พอต้มมาแล้วเหลือแค่นี้เอง น้ำใช้เราใช้แค่ประมาณสองลิตรนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามากรอง กรองเสร็จเดี๋ยวเราเอาไปใส่ขวด ก็อันนี้ จะบอกว่าผมมันจะไม่หงอกเลยมันไม่ใช่ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วที่มันต้องหงอก แต่มันจะดีขึ้น คืออาจจะไม่ขาวโพลนนะคะ จะเป็นสีอาจจะเป็นสีที่คล้ายๆสีดอกอัญชันที่แบบสีเข้มขึ้นนะคะ ไม่ ไม่ได้ขาวจั๊วอะไรแบบนั้น คือบางคนผมขาวเลยนะคะ แต่อันเนี้ยช่วยได้เลย ไปทาไปใช้ดูใช้หมัก หรือไม่ก็ใช้สระก็ได้ สองอย่าง พอกรองสองรอบ อันนี้คือเป็นธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลย มีประโยชน์ต่อเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะเราเลย ตามที่เขาวิจัยมาเลยนะคะ เราก็กรองสองรอบ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกรอก กรอกใส่ขวด เก็บไว้ใช้ คือถ้าเรามากน้อยเนี่ยแล้วแต่ ถ้าเราอยากทำใหม่ตลอดบ่อยๆ ก็ทำไม่ต้องเยอะ แล้วเอาไปแช่ตู้เย็นก็เก็บไว้ได้นานนะคะ เนี่ยค่ะ ก็กรอกกรอกกรอกใส่ขวดเก็บเอาไว้ ลองไปทำดูเพราะว่ามีประโยชน์ต่อเส้นผม ใช้สมุนไพรไทยเรานี่แหละค่ะ ของที่อยู่ในครัวเรานี่แหละให้เกิดประโยชน์ หาได้ง่ายๆด้วย ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ไปหามาใช้ได้ ทำง่ายๆด้วย ขอให้สุขภาพแข็งแรงและมีความสุขนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาค่ะ สวัสดีค่ะ